ไม่อยู่แล้วยางยืด นี่
อืมอันนี้จะเดี่ยวตัว โอเค ผ้าสนิทแล้ว เห็นหน้านายจะขึ้นฮึบฮึบแต่ไม่เห็นเป็น
ครับ
แต่ไม่เห็นเป็นองค์มาเหมือนครั้งนั้นใช่ไหม
ครับ
อ่ะ
แต่แม่ตะวันรู้เลยว่ามีคนอยู่กันนั่น
อันนี้พันข้างล่างใช่ไหมแล้วพันอีกรอบหนึ่ง
พันพันยังไงก็ได้ที่ให้องค์ท่านไม่เคลื่อน ตัวจะเคลื่อนเวลาได้ขึ้น
อันนี้พันไปข้างล่างพันให้ลงใต้เออลงนี่ก่อนก็ได้แล้วก็ค่อยพันมาใต้กรอบมัดก่อนไหมแล้วก็ดึงเอาหางไว้มัดทางนู้นก่อนนะอันนั้นมัดทางนู้นก่อนแล้วจะได้ดึงเอาหางนี้มาทำอีกทีนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวผมมัดอย่างนี้แล้วกันมัดแบบแบบแบบ อย่างนี้เลยเนาะผมทำ
เออ
เอาเลย
อย่างนี้เลยนะ
เออเออเอาเลยนะมัดมัดใส่ตรงนั้นอ่ะ
เอาเลยเอาเลยเอาที่มีความรู้ว่ามัดเลย
อ๋อจะใส่ตรงนั้นใช่ไหมเออนั่นแหละใส่เลย เอาเลย
เอาเองเลย
เอาเลย
ไป
ได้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 ต้องเราต้องเอาเส้นนี้ก่อน
อ๋อดึงไม่สุดใช่ไหม
ครับครับให้แน่นหนาเลยนะ
เศร้าใจเหรอน้านาย
เศร้ามากไหม
เศร้าเกี่ยวกับแม่ตะวันหรือเศร้ากับใคร
เศร้ากับองค์พระที่ว่าจะไปนะครับ
ก็ไปอยู่
แล้วก็เศร้ากับแม่
ไปอยู่วัด
ไม่อยากจากไม่อยาก
เลยไม่อยากไปไหนอ๋อสงสัยองค์รักษาหรือเปล่า
อยากอยู่องค์พระด้วย อยากอยู่กับแม่ด้วย
สงสัยองค์รักษานี่นะ
อ่าไปอยู่นู่นแหละอยู่ที่วัด
คิดว่าองค์รักษามากกว่า ไปอยู่กับพระไม่เป็นไร
อยู่ที่วัดเลย
ที่วัดมีความสุขนะดูแลนะทำหน้าที่ต่างกันนะท่าน
อยู่กับพระเลย
มันสั่นเสียงผมอู้สั่นมาก
เอ้ย อ่ะ ทำหน้าที่ต่างกันแม่ตะวันก็ทำหน้าที่หนึ่งท่านก็ทำหน้าที่หนึ่งเอามาใส่ฐานนี้ด้วย
และไอ้เนี่ย
ฮะ
ไม่ไป
โอ้ผ้าห่มท่านข้างบนมันไม่ได้หาเลยตายแล้วกูผ้านุ่งท่านเดี๋ยวไปถึงต้องเอาใส่ผ้านุ่งท่านนี่มัด
มัดตรงนี้
มัดเลย
มันมัน
มัดฝั่งนี้ก็ได้เออ
มัดตรงนี้
มัดฝั่งนี้ อยู่แล้ว
ที่จริงเราต้องเอาไม้ลองก่อนนะไม่ได้ลองเลย
เรื่อยๆเปิดไปเลย
เออไม่เป็นไรช่างมันเถอะใจหายเหมือนกันเนาะท่านไปแล้ว องค์ประธานต่อไปก็องค์นั้น องค์นั้นนะคนจะเศร้าเยอะ เยอะเลยแหละ
แต่ละองค์ก็เทวดาที่คุ้มครองเขา
ใช่ใช่จะมีเทวดาดูแลใช่
จะมีประจำอยู่แล้วนะแม่
ดูแลใช่เออ อยู่แล้วเดี๋ยวเราเอากระเป๋าขึ้นนี่ได้ไหมของเรามันจะได้
แล้วใส่รถผมก็ได้ไหม
เพราะรถเราก็มีแค่เราสองคนตะวันจะได้นอนไป
โอเคใส่รถผมไปเลยก็ได้
เออ
ไม่
โอ้ สาธุไปเด้อ เอาพวกเราอนุโมทนาสาธุด้วยนะ พวกที่อยู่ที่นี่ทุกคู่ทุกคนทุกคนทุกนามไปกับองค์พระเด้อ คนไหนไปได้ก็ไปเด้อ ไปอยู่ในที่ดีๆ ไปค่ะทีนี้ เอามาถ่ายถ่ายถ่ายรูปนิ่ง.